มาดูนะคะเลขาธิการค่ะนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแจงละเอียดยิบเลยนะพูดถึงเรื่องของการทำงานหนึ่งร้อยแปดวันเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างแต่ทีนี้ประชาชนเขาก็ยังไม่ลืมเขาก็ถามว่าอ่ะดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยังได้อยู่ไหมอ่ะ
ค่ะ
จะเดินหน้ายังไงนะคะเรื่องนี้นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็เล่าไปถึงภาพรวมการทำงานของรัฐบาล
คนที่มี มี เงินค่าใช้จ่ายนะครับ ตัดอยู่ประมาณประมาณหมื่นห้า
หนึ่งร้อยแปดวันว่ารอบสามเดือนที่ผ่านมารัฐบาลดำเนินการทุกอย่างอย่างมียุทธศาสตร์ทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
นะครับ พวกนี้พออยู่ได้ นะครับแต่พอ พอค่าใช้จ่ายเนี่ยเกินกว่าตัวต่ำกว่าหมื่นห้าไปล้วนแล้วแต่
ยกระดับคุณภาพชีวิตลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทั้งการแก้ปัญหาหนี้ทั้งระบบลดค่าพลังงานกระตุ้นการท่องเที่ยวผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ให้ความสำคัญกับภาคการเกษตรเน้นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็สร้างรายได้พร้อมเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรสำหรับปีหน้ารัฐบาลยืนยันนะคะว่าโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็ยังคงเป็นไปตามแผนเดิมตอนนี้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบข้อกฎหมายถ้าหากว่าครบถ้วนถูกต้องทั้งหมดก็จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรย้ำว่ารัฐบาลยึดมั่นประโยชน์ของประชาชนแล้วก็รับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำกับประชาชนค่ะ
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำถูกกฎหมาย นะครับ แล้วก็กฤษฎีกาอาจจะมีข้อแนะนำในเรื่องของบางประการนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ในเรายึดหมัดก่อนก่อนจะออกโครงการนี้เราได้ศึกษาดูในข้อของกฎหมายต่างๆ แล้วเมื่อ เมื่อเราไม่ได้มันทางไม่ได้ราบเรียบตลอด ผมว่าเราก็รับผิดชอบตามสิ่งที่เราอยากทำให้ประชาชน ความรับผิดชอบสำคัญคือรับผิดชอบประชาชนนะครับแล้วผมว่าเราไม่ได้ไม่เราไม่ได้พยายามทำแหกกฎหมาย เพราะฉะนั้นศึกษากฎหมายจนชัดเจนแล้วเราเดินตามนะครับ ไม่น่าจะเกิดปัญหาสะดุดอะไรแล้วครับ
ส่วนท่านนายกล่ะช่วงนี้เป็นอย่างไร happy หรือไม่ happy นะคะเมื่อวานนี้ก็ลงจากตึกไทยคู่ฟ้ามาจับเข่าคุยกับผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลที่รังนกกระจอกก็บอกว่าทำงานมาสามเดือนแล้วยังไม่มีอะไรที่ happy ที่สุดทุกอย่างยังสามารถทำให้ดีขึ้นได้อีกแต่การที่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นหน้าที่ไม่มีสิทธิ์พูดว่า happy หรือไม่ happy เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าเสนอตัวมาทำหน้าที่แล้วก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็ต้องมีความสุขกับการทำงานไม่เช่นนั้นจะทำงานไม่ครบสี่ปีและท่านก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจกับคำว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยรู้สึกเห็นใจนักข่าวเพราะว่าต้องปรับการทำงานตามภารกิจของท่านแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็มีไม่เท่ากันนะคะส่วนเรื่องของการรื้อรังนกกระจอกเนี่ยหลายคนก็จำกันได้เนาะเพราะว่าเคยมีประเด็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าท่านนายกเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าทำเนียบเมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าไม่ทุบไม่ยุบแล้วก็ไม่รื้อแต่ว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้น
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ